สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เย็นวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นะครับ เพิ่งกลับเข้ามาบ้านท่านผู้ชม เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ออกเดินทางไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อเช้าบ่าวเฒ่าก็สั่งน้ำขึ้นน้ำไว้ท่านผู้ชมนะ ว่าจะเดินทางนะผมนำไปถวายครูบาวัดป่านะครับ แต่ว่ายังทันได้ไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ท้ายรถอยู่ 20 แพ็คนะครับ เอา ก่อนเข้ามากะแวะตลาดคือเก่าท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ คืออยากกินแกงนะครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีหนังแล้วก็มีเป็นผักขี้เหล็กท่านผู้ชมต้มแล้วนะครับ อันนี้ก็ผักมาใส่ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ ได้หน่อไม้ต้มมาพร้อมท่านผู้ชมนะครับ บักหุ่งนะครับ ลาบงัวเขียว ส้มตำ <laughs> และบักเขือ บักเขือเลียนบ้านเฮานะครับ ได้พริกนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาฝากยายจอยคือกันนะครับผม ผักขี้เหล็กแล้วก็หนังคือกันท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็มีของโปรด <laughs> ของมักเพิ่นนำนะครับ ข้าวปุ้นจี่ เนี่ยข้าวปุ้นจี่พี่น้อง มื้อนี้เจ้านี่เพิ่นมักเจ้านี่ เอานะครับ ไปหายายจอย ยายจอยอยู่บ่ล่ะ ยายจอยอยู่อยู่ท่านผู้ชม <laughs> ยายอ้วนบ่อยู่แล้วก็จะเงียบเหงาแน่นะครับ นี่ครับ น้ำนะครับ บ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ จะนำไปถวายครูบาวัดป่านะครับ โทรไปหาเพิ่นแล้วมื้อนี้ สงสัยเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นบ่รับสายก็เลยยังทันได้ไปนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปถวายนะครับผม แล้วก็สาธุบุญกับ FC นำท่านผู้ชม เอานะครับ ได้วันนี้นะครับผม ได้ผักขี้เหล็ก <laughs> มาให้ยายจอยแกง สวัสดียายจอย
ดีค่ะ
เฮ็ดหยังเสียหยัง
เสียหญ้า
เอ้า
เสียหญ้า
ได้ผักขี้เหล็ก ใบแมงลัก เออ ใบแมงลักเดี๋ยวมาให้
หลายกำ
อยู่ผมก็ซื้อมาอยู่ เป็นกำ เออ มันหลาย เดี๋ยวจะไปเอานี่ของโปรดนี่
จ้าจ้า
เอาเป็นไงรสชาติ
จ้า เจ้าเก่าบ่
เจ้าเก่าเจ้ามักนั่นแหละ
บ้านกุฏิ
เจ้านี่เสะเพิ่นมัก เหนียวตึงตัง
เหนียวตึงตัง ย่าน้ำตาหลวงก็สิมาอยู่ดอก
บ่ เพิ่นไปทางใดล่ะ
สมควรเฮ็ดงาน
อ๋อ ยายน้ำตาหลวงเพิ่นไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน สมควรตอนนั้นจะข้าวคนเฒ่าให้
เออ
ไปโลดจะดอก
เป็นเด้ แซ่บบ่มื้อนี้
คือเก่า
คือเก่าเจ้านี่แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
นี่ข้าวปุ้นจี่ท่านผู้ชม
มันบ่ออก
เป็นแป้งขนมจีนนะพี่น้องเด้อ
แป้งขนมจีนอะ
นี่เขาเจ้าละเฮ็ดเป็นแผ่นเขาเจ้า แล้วเขาเจ้าปิ้งนะครับ อยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวปุ้นจี่
ปุ้นจี่
คุณนะ ยายอ้วนมาอยู่ ยายอ้วนก็มัก อันนี้พี่น้อง ชุดแกงยายจอย หยิบให้เอฟซีนะ นะครับ ผักขี้เหล็กต้มแล้ว กับน้ำยานาง แล้วก็จะมีหนังมาให้ยายจอยนำ แกงแซ่บตัวพี่น้อง
แกงแซ่บเข้ากันน้ำอ้อม
นี่ ใส่หนังนำ นี่ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีท่านผู้ชม ใบแมงลักเดี๋ยวบ่าวเฒ่ามาให้ หลายอยู่ ซื้อมากำหนึ่ง เดี๋ยวมาแบ่งให้นำ เอาท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมเจลอตเตอรี่ว่าลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ จั่งมาชมมาเบิ่งนำกันว่าบ่าวเฒ่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับ <laughs> งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับ มาหรือยังนะครับ เพิ่นถูกมาห้างวดแล้วท่านผู้ชม เพิ่นลงนำบ่าวเฒ่าสองงวดนะครับ กับเขาทั้งสองงวดนะครับ 85 นะครับ งวดที่ผ่านมา 06 60 06 นะครับ คืนนี้นะพี่น้องนะ คืนนี้เพิ่นว่าคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งรอชมนะครับ เดี๋ยวจั่งรอชมนำกันนะครับ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเพิ่นมา มาดึกก็จะลงให้ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวไหน โอ้ กินไปแซ่บเลย
แซ่บเลย
เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายเจลอตเตอรี่ก่อนนะครับ จั่งไปเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวไหน แซ่บมันบ่
จ้ะ
เดี๋ยวเอาผักใบแมงลักมาให้ยายอ้วนก่อน ไอ้ยายจอยกัน เจลอตเตอรี่มาแล้วท่านผู้ชม
หมูไปปลุกแม่
ให้แม่หมูไปปลุกเจมาพี่ เอามาเจมาพี่ มาพี่ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็เพิ่งกลับเข้ามา นั่งนี่เจใกล้ๆพัดลม ปิดประตูมานำแม่หมู
แมวเลย
ก็เลยบอกไอ้
ฮะ
ให้เจมาพี่เด้อสนอก
นอนหัวตะตื่นมึงแน่
เอาคือนอนยามค่ำบ่ได้ บ่ค่อยได้พักผ่อนบ่
เพลีย
เพลีย
ไม่อยากแล้ว เป็นบ้านอนอยู่
เอาเจ ยกไอ้ ยกขึ้นเจ โอ้ สดใสเลยเจ นอนเต็มอิ่มบ่เจ หันหน้ายิ้มมาทางพี่นะเจ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าว่าเอารูป คือ <laughs> เอารูปบ่งามให้อีกละ แม่น จะเอารูปงามๆให้
มันนอนหัวตะตื่น
นอนหัวตะตื่น หัวตะได้พักผ่อน
ตื่นมานี่ว่าได้ขายลอตเตอรี่ก็ได้ฟ้าว
ลอตเตอรี่มาเมื่อใด
เมื่อวาน
เมื่อวานเห็นเจแล้วติดอยู่พี่น้อง
มีเวลาติด
เออ เห็นขมุมขมุมอยู่มาแล้วว่าซั่น ก็เลยเอา ใช่ ให้เจติดแล้วก่อนสนอก
มันเต็ม เจก็เลยได้แยกออก เอาเฒ่าเด้อ
ได้แยกไหนตัวใดออก
ตัวสั่ง
เอา คือบ่ได้ไว้ คือจะบ่ได้หยิบเอาละบาดนี่
ได้หยิบ เจก็จะไว้ให้หยิบ อันเต็ม
เออ เอา คือว่ามื้อเช้าจะไปขายไอ้อยู่ หรือจังไหน
ไปขายได้ 16 ใบ
ไปแล้ว เออ
ได้ 16 ใบ
เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าสั่งเจตัวใดไว้
09
เออ
0 เออ คนอยากได้อยู่แต่นำเจบ่มีว่าบ่าวเฒ่า โอ้ย เอาให้แต่บ่าวเฒ่าว่าซั่น
<laughs> บ่าวเฒ่าสั่งเจไว้พี่น้อง ไอ้เจแล้วฝันนั่นแหละ ว่าเขามาฮ้องบอกว่าออกแล้ว
ได้เป๊ะๆ นำนี่บ่าวเฒ่า
จังไดคือว่าได้เป๊ะๆ
สามตัวนั่น
อ้าว คือบ่ติดบาดนี่ คือบ่จะได้หยิบจังไดบาดนี่เจ
บ่หยิบก็ให้หยิบตอนลอยๆ เอาก็ได้
เบิ่งในพี่น้องนะ โรบอติดให้บ่าวเฒ่า โอ้ย เจ
แผงคือเก่า
เออ เออ นี่แม่โรบอติดใส่ไว้ นี่มุมว่างก็มี
ย่านว่าให้
เออ
มันนอนหัวตะตื่น
จังไหน หัวตะ
ฟ้าวเนาะ
เออ
ที่แรกว่าสิติดนี่แหละ มันฟ้าวว่าบ่าวเฒ่าเอิ้น สะเดิดนอนตื่นแวบโลด โอ้ พี่อ่ะ แม่หมูเที่ยวเอิ้นเฮาอยู่สามเที่ยว สะเดิด พากันเข้ามากลับไปกลับมาบ่
จังไหนบ่มีที่ว่างติดเลยติ ท่านผู้ชม นี่ บ่าวเฒ่าสั่งเพิ่นไว้ เพิ่นก็เลยบ่ได้ติดพี่น้อง เออ 9009 โอ้ย เจก็บ่ติดเนี่ยนะ เจนะ นี่มุมนี่ก็มีนี่ นี่มุม
เต็มเลยบ่าวเฒ่า
เอาแต่เก่ามันคือพอดี
จ้ะ อันนี้มัน
งวดนี้คือบ่พอดีแผง
เกินสี่
เอามาหลายกว่าแผงบ่
เอามาหลายกว่าแผง
เต็มแผงอยู่พี่น้อง ลอตเตอรี่เจแล้วหัวตะมา เอ้า นะ บ่ติดก็ได้หยิบคือเก่าล่ะท่านผู้ชมนี่ <laughs> เออ ยังไง คือบ่ให้บ่าวเฒ่าได้ดึงนี่ นี่ ท่านผู้ชมนี่ 0990 โอ้
เบรกหนึ่ง
มีตรงตัวมัก
ค่ะ
ความฝันเจดอก 790 นี่พี่น้อง
ค่ะ
ก็เลยเบิ่งกันนะสนอก นี่นะครับ 90 สั่งเจไว้ 90 กับ 09 นี่ 90 เปิดพัดลมให้เจพร้อมเด้ ย่านเจฮ้อน พี่น้อง
ตื่น
เจแล้วมันจังว่าปิด เจมันนอนหัว
สะลึมสะลือ
เออ
เอาไปที่ผิวมา
มันนอนหัวค่ำ
โอ้
คือนอนหัวค่ำ
มาเลย
นอนเบิดมื้อมื้อนี้
เอาก็เลยว่าบอกเจว่าพี่ท่านผู้ชม ย่างว่าพี่ เพราะว่าร้านเจอ่ะ อยู่ร้านคนก็จะย่าง เขาไปซื้อของแม่พี่น้อง ร้านขายของนะครับ ขายของชำ 790 890 190 นี่พี่น้อง ชุดที่สั่ง จะว่าปิวว่าเจไอ้ผ่อน ไอ้ผ่อนเบอร์ ไอ้พัดลมลงจากเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้เจ ปิว เออ
เออ ผม พอดีบาด
บ่าวเฒ่าก็ย่านเจฮ้อนพี่น้อง เลยหันพัดลมใส่เจเพิ่น มารอบนั้นเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตน
<laughs> งวดนี้ไข้แน่ติ
เอ้า ผมย่างไอ้เอานั่นไปให้หน่อยเด้
ค่ะ
ผักขี้เหล็กต้ม
เห็นแล้วเดี๋ยวเจทำ
แล้วก็หนัง หนังแล้วก็พวกผัก
มาเอาไว้แล้ว
พี่น้อง มื้อแลงให้เจแล้วแกง
ค่ะ
แกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็กส้มตำ
ส้มตำกับไอ้ ได้หน่อไม้มาเด้ หน่อไม้ต้ม เอาท่านผู้ชมนี่ละ เจพันบ่ติดพี่น้อง โอ้ย นี่ 9009 นี่ครับ บ่าวเฒ่าสั่งเจไว้ ก็มีอย่างละห้าใบนะครับ เห็นไหม เจก็บ่ติดมาใส่มุมมันก็ได้ เจว่ามันเต็มแผง แผงเจเต็มแผงหน่อยพี่น้อง เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะมีเอาเพิ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้มักนะครับ เจแล้วฝัน ฝันว่าจังไดก็เจ
เอ้า เขามาฮ้องอยู่ในเฮียนเนาะ
เขามาในบ้านเจ
งวดที่แล้ว อันเขาฮ้องใส่อันท้ายรถมันบอกงวดนี้ย่างเขามาในเฮียน
เออ
ออกแล้วเด้อ 790 ว่าซั่น
เออ พี่น้อง
เอามาดีแท้ก็บอกดีแท้ซั่นดอก สาธุบุญซั่นดอก
หางวดที่แล้วบอกว่าออกอยู่ท้ายรถเจ 6590 กับ 6006
อันนี้ฮ้องเลยดิ ฮ้องเลยดิ
เออ เขาก็ได้สั่งนี่พี่น้องนะครับ เอาชุดนี้แหละ สั่งเจไว้ 9009 แล้วก็นี่จากนครพนม นะครับ จากนครพนมพี่น้อง ย้ำให้เอฟซีได้เบิ่งอีกนะครับผม เพิ่นให้มาหลักศูนย์
ค่ะ
เน้นหลักศูนย์ เอ้า ก็ตรงกันเจ
ค่ะ
หลักเก้า 59 เอา 59 95 อีกกันนะ อ.ชมพู่ก็มีที่ตรงเลขบน แต่ว่าเลข อ.ชมพู่ 59 บน 59 58 เอา 59 นี่แหละเลขประจำบ่าวเฒ่า ไปหาปู่ 38 มานี่ปู่ก็ว่า 59 เด้อปู่ว่า ถ้าเป็นชุดบนนะครับ ชุดล่างปู่ว่าให้ติด 1 หลักหน่วยนะครับ เอา 59 นะครับ นี่ 59 เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ 559 659 359 เอา 59 ท่านผู้ชม อ่ะ นี่ได้ดึงแล้วล่ะ 59
ว่าเราบ่ได้ดึง
เออ เอาเจรถบ่ติดท่านผู้ชม รถว่ารถ <laughs> คันเจแล้วติดไปมื้อเช้าแล้วก็ว่าไอ้เดี๋ยวไอ้
เขาเอา
เออ เจแล้วเลยบ่ได้ติดท่านผู้ชม เพราะว่าสั่งเจแล้วไว้ แล้วเลยบ่ได้ติด ก็นึกว่าเราจะกลับมาเราจะติดไว้ให้ เออ นะว่า โอ้ บ่ จังบ่ได้ดึงยาก
ขาย 16 ใบก็เลยบ่ว่าง
เออ จังบ่ได้ดึงยากกันบ่เจ <laughs> หากเอาพี่น้อง
ใจใหญ่เด้อเนาะมื้อนี้
90 09 59 95 บัดนี้ เอา 95 ก็บ่มีคนดึงของเจ้าบ่เจ
บ่ เพราะว่าเจไปรอ เจฮ้อน เจเป็นจังได๋ เจสะลึมสะลือ
พี่น้องเห็นชัดบ่ 195 095 นี่ 195 นี่ เอา นี่
เป็นจักก้อน
เอามี 095 อยู่เจ เอา นี่ท่านผู้ชม อุดหนุนเจนะครับ หาได้รางวัลใหญ่ เออ บ่ได้จักเทื่อ ได้แต่รางวัลที่ 6 เจ
<laughs>
ได้แต่รางวัลที่ 6
โอ้ย อยากให้ถืก ให้บ่าวเฒ่าถืกยังไง
<laughs> ได้แต่รางวัลที่ 6 พี่น้อง แม่น ว่าเป็นหยังนะครับ หาบจักมื้อเป็นดวงของเฮานะเจเนาะ
แม่น หามื้อหนึ่งสู้ๆ ไป
นี่แหละ หาได้รางวัล หาได้เฮ็ดสตูดิโอ เพิ่งสตูดิโอ ครัวหมอลงโปงเปงให้เจไหมพี่น้อง เอาบาดนี้ ท่านผู้ชมเปิดนี่ใส่เลย จากนครพนมแล้วก็จาก อ.ชมพู่นะครับ นี่ อ.ชมพู่ชุดล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ ชุดล่างนะครับ เพิ่นว่าให้เน้นเนี่ย เอา 71 กับ 61 ตรงกับปู่ 38 ให้เน้นว่า 1 อยู่หลักหน่วย ล่าง เพิ่นว่าให้เน้นหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ 71 กับ 61 อ.ชมพู่ แต่ว่าชุดบนเพิ่นนี่ 58 กับ 59 เพิ่นเน้น 58 ดิ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเอา 59 95 เพราะว่าชุดบนตรงกับปู่ 38 คือ 59 95 นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยเอา 59 95 ก็ตรงกับเลขประจำกับของพร้อม แต่ว่าชุดล่างจะหยิบของ อ.ชมพู่นะครับ เพิ่นเน้นมาให้บ่าวเฒ่าแล้วล่ะ เพิ่นว่าหยิบลอตเตอรี่ 71 กับ 61 เด้อ เพิ่นว่า นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ 90 09 59 95 แต่ว่าตัวนี้จะบ่กลับ เพราะว่าปู่ 38 เพิ่นให้ 1
โอ้
1 อยู่หลักหน่วย งวดที่แล้วเพิ่นให้ 0 อยู่หลักหน่วยล่างก็มา 06 เพิ่นเน้นที่แล้วนี่ 16 เสียดาย
มื้อเช้านี่เจ๊นั่งอยู่เซียนดิน เพิ่นว่า เจ๊ เจ้าว่าเลขไอ้ลอตเตอรี่มี 1 บ่ว่าซั่น มันมีคนที่เคย บ่าวเฒ่า
เอา ผู้ใดเอาหยังมาให้ เดี๋ยวผู้ใดเอาหยังมา เอากระเจ้าตัวนี้เพิ่มนะเจ๊
ค่ะ
61 กับ 71 นะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เขาเจ้ามาส่งของมันบ่แม่นท่านผู้ชม คนละบ้าน 61 กับ 71 เดี๋ยวเอาเพิ่ม อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดมักชุดล่าง อ.ชมพู่นะครับผม 72 71 62 61 เพิ่นเน้น 71 กับ 61 หาลอตเตอรี่ บ่าวเฒ่าเห็นมาตรงกับปู่ 38 ปู่ 38 ให้เด่นที่ 1 หลักหน่วยล่าง แล้วก็ 90 ตรงกับเจ๊ลอตเตอรี่ ฝันพี่น้อง 79 ก็มีเด้ แต่ว่าบ่ได้เอา เอา 59 นี่ เพราะว่า 59 ตรงทั้งปู่ 38 ทั้ง อ.ชมพู่ อันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าจะเอา 61 กับ 71 เพิ่ม เอา หาได้รางวัลนะพี่น้องเนาะ ต่างอุดหนุนซอยเจ๊ลอตเตอรี่ไปนำ เอา เจ๊ อันนี้เอา 61 ก่อน 61 อยู่ไสล่ะ นี่ 61 โอ้ 61 ไอ้เจ๊เหลือแค่นี้พี่น้อง เหลือแค่สามชุด
สามใบนึงบอกว่า
เออ มีคนเอาไปแล้ว โอ้ มีคนมักตรงกันเอาไปแล้ว
โอ้ สงสัยเซียนดินมื้อเช้าเอา
นี่ท่านผู้ชมนะครับ เซียนดินทางใดอีก
เซียนดินบ้านหนองแค
อ๋อ คนละดิน
ค่ะ
โอ้ พ่อเซียน
พ่อเซียนเฮา
พ่อเซียน อ๋อ พ่อเซียนพ่อฝันแม่น
พ่อเซียนดิน
เออ
เออ บ่าวเฒ่าเคยลงเพิ่นอยู่ เพิ่นว่า พ่อฝันแม่น พ่อฝันแม่น พ่อเซียน
เจ๊ลอตเตอรี่คิดว่า อ้ายคิดว่ามีหนึ่งเด้อว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่า
อ๋อ พ่อเซียน พี่น้อง
กินกาแฟ
พ่อเซียนเพิ่นรถขนดิน
เพิ่นแล่นดิน
เพิ่นแล่นดิน <laughs> เจ๊เลยเอิ้นเซียนดิน
เซียนดิน
พ่อเซียนบ่าวเฒ่าเคยลงเพิ่นอยู่ครับ เป็นพ่อฝันแม่น ลาวฝันแม่นอยู่เด้
ค่ะ
ลาวมักหนึ่งเด้
ค่ะ
อันนี้บ่าวเฒ่าเอา 61 ลาวเอาไปแล้ว ได้สามใบ
แล้วบ่ได้เอาหลายชุดหรือยังหลายชุด
71 เอา 71 โอ้ เจ๊มีตรงเลขทะเบียนบ้านเจ๊
อุ้ยตี
671 บ้านเลขที่ 167 กลับกัน เอา 61 กับ 71 ท่านผู้ชม ของ อ.ชมพู่
ไม่กลับ
ไม่กลับ เพราะว่า 1 เน้นที่หลักหน่วย
เน้น
นี่พี่น้อง เอาท่านผู้ชม นี่ครับ ทั้งหมด 28 ใบ บ่ครบ 30 ใบ เพราะว่า 61 มีคนเอาไปแล้วชุดหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ งวด 16 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชม ถ้ามักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่จังซี่ล่ะพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ต่างอุดหนุนเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นนำ
ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนพี่สาวนะครับผม อุดหนุนเอื้อยอยู่นำกันนะครับ 0990 นะครับ 5995 นะครับ แล้วก็ 71 กับ 61 บ่กลับ มีเท่านี้
มีเท่านี้
อยู่แผงมีเท่านี้
มีเท่านี้ค่ะ
ให้ได้รางวัลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุบุญให้บ่าวเฒ่าได้รางวัลเด้อ
ได้แต่รางวัลที่ 6 นะเจ๊นะ
<laughs> มันหลายโพด มันหลายโพด
เอา เดี๋ยวจะไปกินข้าวแลงนำกัน
ค่ะ
นะครับ จังกินข้าวแลงนำกันอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ มื้อนี้ได้ต้มผักขี้เหล็กมากับ ให้เจ๊แล้วแกงใส่หนัง
ใส่หนัง ใส่เบิดเลยบ่
ใส่หมดเลยเจ๊นะครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แล้วก็ส้มตำกับหน่อไม้ต้ม
แม่หมูฝานบ่
นะครับ ส้มตำกับหน่อไม้ต้มจึงได้ซื่นตัวเจ๊ เอานะครับ
แซวแม่หมูอยู่
ให้โชคให้หมาน บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณจากนครพนม ขอบคุณ อ.ชมพู่นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็มีเขามีรุดเด้อพี่น้องนะครับผม กะต่างบ่าวเฒ่านี่ละ อุดหนุนนะครับ ลอตเตอรี่นะครับ ถูกใจ ตรงใจเฮาก็หาหยิบเด้อพี่น้อง ใบสองใบ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ต่างอุดหนุนเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นนะครับผม พอได้ลุ้น หาได้รางวัลใหญ่ หาได้เฮ็ดสตูดิโอ ครัวหมอลงปงเปง
ค่ะ
จะหน้าฝนแล้วนี่เจ๊ เข้าหน้าฝนแล้ว
<laughs> ฝนเข้าติ
เออ บ่มีวังถ่ายดิพี่น้อง บ่มีวังถ่ายคลิป
เอาย่ำ
ฝนห้ำ
เข้าครัวใหญ่
เออ ว่าก็เข้าครัวบ้านบ่าวเฒ่าพี่บาดนี่
ค่ะ
ย่อว่าพี่เพียงเครื่องปรุงก็มีหมดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม ให้โชคให้หมานพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ ขอบคุณแม่หมูค่ะ